ขนส่งสาธารณะมันดูเป็นคนจนอะทำอะไรกับเขาก็ได้อะให้มา support คนที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะให้ดีกว่านี้ครับ
โจทย์มันไม่ได้อยู่ที่บนความสะดวกของคนใช้บริการและภาครัฐก็ไม่มีความกล้าที่จะ cover ทั้งระบบจะเรียกว่าเกรงใจหรือเกรงกลัวก็แล้วแต่กับกลุ่มผลประโยชน์ซึ่งก็ยอมรับว่าคือกลุ่มทุนใหญ่ทั้งนั้น
คือสุดท้ายแล้วอ่ะคนก็ไม่ได้สนใจว่าเอ้ยโหนี่รถ อี วี นะนี่รถ เอ็น จี วี กูแค่ขึ้นรถอะไรก็ได้ที่ไปถึงปลายทางอ่ะแค่รอแล้วมันไม่นานแล้วมันมางั้นก็โอเคอ่ะ
ผมว่าเขาใช้สมองคิดแต่เขาคิดมักง่ายเกินไปการปฏิรูปมันเป็นคำที่ดีแต่ปฏิรูปแบบฉาบฉวยหรือปฏิรูปแบบลอลิงอ่ะปฏิรูปไปอย่างนั้นอ่ะ พูดถึงง่ายๆเนี่ยคนจะพูดถึงปัญหารถเมล์ต้องพูดถึงขสมกแต่ขสมกบอกไม่มีอำนาจแล้วขสมกต้องมารับแบกภาระไม่พอรับขี้อีกเวลาใครด่าก็ด่าที่ขสมกขสมกต้องมารับกรรมแบบ คิดว่าอ่ะไหนไหมมีหนึ่งก็แก้ตรงนี้เป็นสองมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นสองอะครับมันก็เลยมาเขียนตรงนี้ให้อย่างสายเจ็ดเจ็ดก็ไม่เข้ามาแล้วอันนี้ก็ไม่มีแล้วอันนี้ก็ไม่มีแล้วข้อมูลยังเก่าอยู่ไม่ใช่ของขสมกทำด้วยน่าจะไปทางสถานีกลางกรุงเทพทำอันนี้ก็ถือว่าเละน้อยกว่าป้ายอื่น
เรามีนัดกันใช่ไหมจริงๆบ้านผมอ่ะมันมีรถต่อเดียวสายยี่สิบหกมาถึงที่หมอชิดสองแต่ทีเนี้ยคือเปิด จี พี เอส แล้วอ่ะรถไม่มีออกมาเลย <laughs> จากมีนบุรีเอาไงให้ทันวะผมก็เลยจัดไปห้าต่อก็หนึ่งห้าศูนย์ต่อห้าเก้าต่อหนึ่งหนึ่งสี่ต่อยี่สิบเก้าแล้วก็ต่อหนึ่งสามแปดแบบไม่ต้องรอรถอ่ะไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับการเดินทางมันควรจะแค่สามต่อแล้วก็เหนื่อยแล้วอ่ะถ้ารออ่ะผมน่าจะมาถึงนี่เย็นอ่ะเนี่ยรถก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยยี่สิบหกเนี่ยน่าจะทุกพื้นที่ครับเพราะเขาเข้าใจว่าคนทำงานเช้าบางสายอ่ะคือมันไม่ได้เก็บคนทำงานเช้านะมันเก็บห้างเก็บอะไรที่คนใช้ชีวิตช่วงบ่ายไปแล้วอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้เดินรถให้มันแบบ balance ในช่วงเวลานั้นให้มันดีขึ้นอ่ะเพราะผมเป็นคนที่ออกบ้านบ่ายอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยจะมักจะมีปัญหากับเรื่องนี้ เมื่อกี้ผมก็นั่งสายยี่สิบเก้ามาก็เจอคนเขาบอกว่าเขาจากวิภาสองศูนย์หกไม่ผ่านแล้วเขาไม่มีรถไปรัชดาเลยเขาไม่ผิดที่เขาไม่รู้นะเพราะว่าอะไรเพราะป้ายรถเมล์ไม่มีบอกเลยว่าหนึ่งแปดห้ามันมาวิ่งตรงนี้แล้วมันไปรัชดาได้แทนสองศูนย์หกอ่ะแล้วคนจะขึ้นถูกไหมอ่ะ
รัฐบาลออกโครงการปฏิรูปรถเมล์ซึ่งจริงๆไม่ได้ปฏิรูปโครงสร้างอะไรเกี่ยวกับรถเมล์เลยเปลี่ยนแค่การการจะเปลี่ยนเลขสายแล้วก็ลดอำนาจขสมกให้เป็นเหมือนแค่บริษัทเดินรถบริษัทหนึ่งที่เป็นของรัฐแต่ไม่มีอำนาจในการกำกับดูแลหรือกำหนดเส้นทางได้เองเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาคือบริษัทเอกชนอย่างไทยสมายบัสหรืออีกสักสองสามเจ้ามีสถานะเท่าเทียมกันและต้องวิ่งเข้าไปหาไปขอรับสัมปทานจากกรมขนส่งทางบกทั้งคู่ซึ่งกรมขนส่งทางบกตามจริงควรจะดูแลแค่เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานตัวรถแต่คราวนี้มากำกับดูแลรถโดยกำกับเส้นทางโดยที่ตัวเองไม่มีทรัพยากรอะไรเกี่ยวกับรถเมล์เลยมีแค่กระดาษประกาศคำสั่งตามมติคณะรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง
ปฏิรูปตอนแรกอ่ะขสมกทดลองด้วยเอารถเมล์มาใส่หัวสีสีอ่ะปีหกสิบอ่ะเช่นหัวแดงหัวเขียวหัวน้ำเงินหัวฟ้าคนก็คิดว่าปฏิรูปคืออย่างนั้นแล้วก็เป็นเลขสายแบบแปลกๆอ่ะ จี ห้าเก้า บี สี่ห้า แล้วก็บางสายก็ถูกเปลี่ยนเส้นทางอย่างเช่นเดิมยี่สิบหกอ่ะไม่ได้เข้าตรงนี้เป็นหลักนะก็คือเข้ามาทางนี้เต็มตัวแล้วก็ไม่ไปอนุสาวรีย์ในรถทางล่างก็จะเป็นรถทางด่วนไปแทนพอเลขสายแล้วก็สู้กันก็ยังไม่สำเร็จเลยก็มาเจอเส้นทางถูกเปลี่ยนอีกมันก็ทำให้คน มันจำยากขึ้นน่ะบางเส้นทางเนี่ยผู้โดยสารก็คือจากที่เขาไม่เคยมีรถเมล์ก็ได้ได้ประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันบางสายที่มันถูกเปลี่ยนอ่ะทำให้ผู้โดยสารเดิมอ่ะเขาต้องมาต่อรถเพิ่มขึ้นไม่สามารถใช้บริการรถสายเดิมได้ก็จะมีคนที่เสียประโยชน์ด้วยเช่นกันมีทั้งสองมุม
คือขสมกคือเดอะแบกแต่กำลังจะถูกหั่นให้เอกชนเข้ามามารับภาระมากขึ้นโดยที่มองเป็นเรื่องตัวเลขกำไรซึ่งมันเป็นไปไม่ได้กับการจัดการระบบขนส่งมวลชน
เดิมเนี่ยก็คือสมกจะเป็นคนถือสัมปทานแล้วก็เอกชนก็จะมาขึ้นตรงกับสมกมาที่เราเราเรียกว่ารถร่วมบริการตอนนี้คือมันไม่เป็นรถร่วมแล้วทุกอย่างขึ้นตรงกับกรมการขนส่งทางบกหมดขสมกก็เป็นผู้เดินรถรายหนึ่งเหมือนกับเอกชนทั่วไป
ผมว่ามันไม่คุ้มเราไม่มีทางเลือกในในบางเส้นทางโอเคผมเข้าใจเอกชนต้องหากำไรแต่ถามว่าถ้าคุณจะมาหากำไรคุณเป็นส่วนหนึ่งไม่ได้เหรอทำไมคุณต้องกลายมาเป็นตัวหลักในบางหลายเส้นทางอย่างเช่นถนนเจริญกรุงสายหนึ่งสายเจ็ดห้าก็เป็นของของเขาหมดเลยประชาชนแถวนั้นคนที่มีบัตรสวัสดิการไม่มีตัวเลือกนะฮะต้องขึ้นรถของเขาแล้วมีบัตรสวัสดิการไปทำไมครับถ้าอย่างนั้นสำหรับคนแถวนั้นอันนี้ผมว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่เขาเลือกใช้บริการไม่ได้ตั๋วร่วมคุณก็ทำใช้ระบบของคุณเองมันไม่ได้สะดวกนะสี่สิบบาทต่อวันแต่ผมว่าขึ้นรถรถเมล์คีมแดงของสมกไม่ได้นะบางเส้นทางมันไม่ได้ว่าเราขึ้นปุ๊บจะเจอรถของไทยสมายบัสทุกเส้นอย่างนี้ไม่ใช่หรือเรามีตั๋วเดินขสมกเราใช้ของขสมกทุกอย่างไม่ได้นะฮะแล้วคุณก็ไม่รองรับอะไรเลยทั้งที่พูดตรงๆบัตรสวัสดิการรัฐเนี่ยร้านขายกะปิร้านขายน้ำปลาร้านของชำยังรับได้แต่ไทยสมายบัสรับบัตรสวัสดิการรัฐไม่ได้รัฐก็ cover ได้หมดไม่ได้เพราะคุณเอาเส้นทางหลักไปจำนวนมากแล้วแล้วตอนที่ทำกันคุณก็ไม่คุยกันก่อนคุณไม่ทำไม่ออกแบบเรื่องตั๋วร่วมให้เรียบร้อยแต่คุณจะมาพูดถึงเรื่องรถเมล์แล้วก็ได้แค่เลขสายแค่นั้นเหรอแล้วตั๋วร่วมคืออะไรนะครับ structure เกี่ยวกับป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์ของใครจะเป็นเจ้าภาพทำแล้วก็ไม่ไม่ sync กันข้อมูลก็มั่วซั่วกันอย่างนี้บัตรแมงมุมที่รัฐบาลเคยพยายามทำเนี่ยเท่ากับเงินมันจะเข้ามาที่กระเป๋าเงินของอ่าตอนนั้นเจ้าภาพคือสนขสำนักงานนโยบายและแผนการจราจรแล้วเงินมันจะเข้าไปแค่เพราะค่าค่าบริการแต่เงินในหมุนในระบบทางการเงินของเขามันไม่มีนะฮะนี่คือปัญหาคือโจทย์ของคุณคุณจะเน้นความสะดวกของผู้โดยสารจะหรือเน้นแค่ความสะดวกของกลุ่มผู้ให้บริการแต่ฝ่ายเดียว
ผมยกตัวอย่างสิงคโปร์แล้วกัน ว่าเรามีบัตรใบเดียวเนี่ยเราสามารถขึ้นรถเมล์คันไหนก็ได้ เอส บี เอส Tower Transit เอส เอ็ม อาร์ ที เขาก็ไม่ต้องมาแบ่งกันไว้นี่รถของค่ายไหนค่ายไหนเขาใช้บัตรใบเดียวแตะได้นั่นคือตั๋วร่วมก็คือบัตรใบเดียวสามารถขึ้นรถขนส่งมวลชนได้ทุกแบบทุกประเภททุกผู้ประกอบการ แต่ของเราเนี่ยเราเอาบัตร บี ที เอส แตะ เอ็ม อาร์ ที ก็ไม่ได้อีกก็ไม่เสียค่าแรกเข้าอีกทุกอย่างอ่ะมันเหมือนคนละเจ้าภาพกันอ่ะแล้วเราต้องใช้บัตรหลายๆใบในการขึ้นรถเมล์อ่ะผมยังเคยสับสนเอาบัตรรถเมล์ไปแตะคอนโดเลยที่ดูอ่ะมันควรจะจบในใบเดียวไหมอ่ะไม่ควรเป็นภาระผู้โดยสารอ่ะคุณต้องดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถเมล์ระบบการจ่ายเงินจุดรอรถจุดเชื่อมต่อต่างๆซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เขาแบบไปทำตรงนั้นเลยอ่ะให้สัมปทานไปทุกคนก็ไปเดินรถตามแบบยถากรรมอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า คุมกำเนิดรถส่วนตัวในการเข้าไปพื้นที่นั้นโดยการเก็บเงินผมก็ไม่กล้าให้เขาทำอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าขนส่งสาธารณะเราก็ยังไม่ดีพอขนาดที่ว่าออกจากบ้านมาไม่ต้องขับรถอ่ะจริงไหมก็มีรถไฟฟ้าแล้วมีรถเมล์ครอบคลุมแล้วอ่ะแต่ออกจากบ้านที่เขาแบบไม่ต้องสตาร์ทรถอ่ะมันมีหรือยังต้องมั่นใจว่าระบบที่มันมา support มันดีพออ่ะซึ่งมันมันยังไม่ดีไงรวมถึงว่าเอาเงินที่เก็บเก็บไปแล้วเอาไปทำอะไรต่อเอาไปทำรถไฟฟ้าให้ถูกลงได้ไหมไปทำพัฒนาขนส่งสาธารณะให้ดีขึ้นได้ไหมคุณจะรอเงินก้อนนั้นมาพัฒนาเหรอทำไมคุณไม่พัฒนาไปก่อนอ่ะ พนักงานไปก่อนดิแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บเงินตรงนั้นก็ได้อะเท่าที่ดูเงินเดือนพนักงานผมว่ายังน้อยอยู่นะถ้าเทียบกับเงินเดือนจบป.ตรีอะบางคนก็จะใส่ใจในงานจริงๆก็มีนะแต่บางคนก็แบบเอ้ยมันไม่ได้อาชีพที่สูงขนาดนั้นอะทั้งที่ความรับผิดชอบสูงมากนะคนขับรถเมล์อะ ต่างประเทศเขาเป็นคนขับรถเมล์คือรวยนะได้เงินเยอะนะเพราะรับผิดชอบสูงไงทำไมเราถึงไม่ผลักดันอาชีพตัวนี้ให้มันเป็นอาชีพที่แบบว่ามีค่าตอบแทนที่สูงสมกับที่เขาทำงานแบบมันงานหนักอ่ะเจอรถติดเจอความหงุดหงิดตลอดเวลาถ้าค่าตอบแทนสูงคนก็จะอยากจะมาสมัครรถเมล์ก็จะสามารถออกรถได้เยอะขึ้นเพราะตอนนี้รถเมล์คือมีเต็มอู่เลยนะแต่ไม่มีคนขับส่วนหนึ่งก็คือค่ารายได้ที่มันน้อยนี่แหละเออก็ยังดีที่มันมีสวัสดิการแต่ว่าในเรื่องเงินตอบแทนแต่ละเดือนก็อาจจะแบบยังไม่สูงขนาดว่าจูงใจพอให้คนมาทำรัฐอุดหนุนน่ะให้คนจูงใจเฮ้ยมาขับรถเมล์เพื่อให้รถมันออกได้เยอะพอออกได้เยอะคนก็จะไม่ต้องออกรถไงมันก็แก้รถติดได้
อ่าประเด็นจำได้ป่ะที่เคยแยบๆพี่ไปอะประเด็นมาเฟียอย่างเงี้ยพี่
ตอนแรกว่าจะไม่คุยกันเรื่องนี้
จะมีปัญหาอยู่แค่เส้นเดียวคือเส้นลาดพร้าวคือสายแปดสายแปดเก่านะยังไม่ใช่สายแปดของไทยสมัยบัสนะสายหนึ่งแปดสองสายเก้าสองสายหนึ่งสองสองเก่าเนี่ย สายซิ่งของถนนลาดพร้าวเนี่ยบางอันก็ยังมีใบอนุญาตอยู่บางอันก็ไม่มีแล้วการจอดรถกีดขวางการจราจรใช้อิทธิพลในการข่มขู่ไม่ให้รถเมล์ขสมกเนี่ยรับผู้โดยสารได้เต็มร้อยเขาไม่กล้ารับรับเยอะมากเกินไปเดี๋ยวพวกรถเอกชนก็มาแบ่งอีกทำอะไรที่เหนือกฎหมายก็ได้จะหาเรื่องรถเมล์ขสมกก็ได้อันนี้ก็เป็นปัญหาที่รัฐจัดการได้ไม่จริงบอกโครงการปฏิรูปต้องการกำกับดูแลแต่ไม่สามารถกำกับดูแลพวกนี้ได้แล้วมันก็สร้างความที่ทำให้คนรู้สึกไม่มีความมั่นใจเป็นตัวเลือกที่มันจำเป็น
รถเมล์มันก็จะมีเส้นทางที่มันวิ่งบนถนนหลักถูกไหมแล้วก็จะมีประเภทในซอยในชุมชนที่เขาแบบว่าเอ้ยรวมกลุ่มกันก็มีรถสาธารณะเข้ามาของชุมชนเขาเป็นอาชีพของเขาก็คืออยากให้ทางภาครัฐอ่ะที่ดูแลขนส่งมวลชนอ่ะใส่ใจกับขนส่งมวลชนทุกระบบจริงๆไม่ใช่ว่าทุกนโยบายไปรถไฟฟ้าหมดจริงๆอยู่แล้วรถไฟฟ้ามันควรจะเป็นระบบหลักจริงๆได้แล้วแต่ว่าอ่ายี่สิบบาทก็โอเคถ้ามันทำให้อ่าค่าโดยสารมันถูกลงจูงใจให้คนใช้มากขึ้นแต่แล้วไงอ่ะคนออกจากบ้านยังไม่ได้เลยอ่ะหรืออาจจะออกมาได้แต่กลับไปไม่ได้เพราะรถหมดก่อนอ่ะเอางบเนี่ยมาช่วยเส้นเลือดฝอยในในซอยให้มันดีขึ้นอ่ะมันก็จะจูงใจให้คนมาใช้บริการขนส่งสาธารณะมากขึ้นทำทางเท้าให้ดีทำระบบต่างๆที่ support รถเมล์ให้ดีอ่ะ
รัฐบาลมีบทเรียนแล้วว่าการให้เอกชนทำกับขนส่งมวลชนอย่างรถเมล์เนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยแล้วผู้ใช้โดยสารเดือดร้อนแต่ผมว่ามีโมเดลหลายโมเดลที่รัฐเป็นคนดูแลแต่ให้เอกชนรับจ้างทำมันก็มีระบบรถเมล์สิงคโปร์สมัยก่อนก็เน่าไม่ต่างกับเราตอนนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วคนที่เป็นเจ้าของระบบรถเมล์คือรัฐไม่ใช่เอกชนและเอกชนก็ได้ผลประโยชน์ที่ตอบแทนแฟร์ๆไปโดยที่ไม่ต้องมาอยู่ความเสี่ยงเขาก็ได้โฟกัสกับการให้บริการเต็มที่คิดปฏิรูปทั้ง cover ทั้งระบบได้ไหมมันควรจะเป็นเนื้อเดียวกันได้ไหมมันสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้เราจะแก้จุดนั้นได้หรือเปล่าหรือเพียงแค่มาแบ่งมา sharing แค่ก้อนเค้กรถเมล์หนึ่งร้อยเจ็ดสายกับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าสายหรือเปล่าถ้าคิดแค่นั้นมันก็ได้แค่นั้น
ยังต้องลากข้างบนลงมาช่วยเลยกำลังบ่ายมันไม่พอ
นี่ถ่ายถ่ายถ่ายรายการอยู่นะ